มาอีกแล้วนะคะกับ Garmin forerunner หกสี่ห้า Music อาการยอดฮิตนะ งานแก้ค่ะ ตัวนี้งานแก้แบบ อืม ชุดใหญ่เหมือนกันนะคะ ลูกค้ามีการซ่อมหูมาเองแล้วนะ อันนี้ใช้น่าจะเป็นกาวตาช้างติดมา เดี๋ยวเรามาทำการแก้กันเลยค่ะ นี่นะคะเป็น อินเสิร์ตภาพให้เห็นชัดๆเลยนะคะ ลูกค้าก็ค่อนข้างยากสายก็แน่นมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วสายนาฬิกาก็มีส่วนนะคะ ที่จะทำให้สายหรือหูของเราเนี่ยมันหักมันแตก ถ้าใช้สายที่แน่นเกินไปหรือไม่พอดีกับตัวเรือนนะคะ ก็จะทำให้หูแตกได้นะ ลูกค้าต้องเลือกสายดีๆค่ะ
และที่หลายๆคนถามนะคะ ว่าถ้าหากซ่อมหูกับทางจูแล้วเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนสายถอดสายได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน แข็งแรงไหม เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้มีคำตอบให้เลยค่ะ นี่นะ เดี๋ยวจูใส่สายให้เลยปึ๊บ อ่ะ นี่ค่ะ ข้างที่หนึ่งนะ ที่เราหล่อหูไปเสร็จเรียบร้อย ใส่สายปกตินะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างที่สองกัน อ่า ข้างนี้เราจะทำไปแค่หูเดียวนะ อีกข้างหนึ่งเราไม่ได้ทำนะคะ มันยังไม่ร้าวไม่หักเนาะ โอเค นี่นะคะ ก็คือใส่สายได้สบายๆง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ ดึงให้ดูเลย แข็งแรงแน่นอนค่ะ
และนี่ก็เป็น Final Result นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับ Garmin forerunner หกสี่ห้า Music ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากซ่อมหู ถอดสายใส่สายได้ตามปกตินะคะ หลังจากการซ่อมเสร็จจะมีการทำความสะอาดตัวเรือนและสายให้นะคะ หากคุณลูกค้าสนใจซ่อมก็ทักมาได้เลยค่ะ